เออ
ต้องเขียนเลยกูไม่พูดกูงงคืองงกับชีวิตไม่รู้ว่าจะออกทางไหนยังไง
กูไม่พูดกูงง เออ
แล้วแต่ละวันเริ่มพูดได้เหมือนเดิม
อ่าถูก
เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างนู่นแต่สมัยก่อนจำได้นะ
อืม ค่ะ
เรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ยที่แกบอกว่าที่ขอสงวนสิทธิ์การทวงพื้นที่ดินใต้ปราสาทพระวิหารพอคุณจตุพรถามในสภาบอกแกไม่เคยพูด
อืม เออ
แต่คุณทิติมาถามไม่เคยพูดเอาไปเปิดให้คลิปให้แกดูนี่ไงข่าวก่อนเขาพูดแบบนี้ข่าวนี้พูดยังไง
ค่ะ ตัดต่อ
ลูกพรรคก็ไม่รู้จะสู้ยังไงหัวหน้าบอกว่าแหมก็ให้พูดไปแต่ลูกพรรคว่าโอ้ยพูดดีเนาะ
อ่า อืม
พูดเหมือนละครวิทยุคณะเกศทิพย์เลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะอะไรไปเถียงเขาครับ
เออ
คุยกับคนทรงนี้เนี่ยต้องมีคลิปต้องมีเอกสารหลักฐาน
อืม
และแกก็พูดจริงแล้วก็เป็นข่าวไปชัดเจนว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชาวันนี้แกพูดใหม่แล้วครับหลังจากที่พวกแกออกมาแกไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ยังเป็นข้อพิพาทอยู่เป็น no man's land ยังไม่มีของใคร นี่นะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
คุณอภิสิทธิ์นี่เป็นคนที่แหมเป็นผู้บริหารประเทศได้ไงก็ไม่รู้เนาะ คือเขาพูดอะไรแล้วเนี่ยนะ เหมือนกับแบบจะว่าความจำสั้นก็ไม่น่าใช่ จะว่าอัลไซเมอร์ก็ไม่น่าเชิง
อืม อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เขาพูดมาอย่างเช่น
ต้องออกเสียงว่าอัลไซเมอร์อย่างนี้ป่ะ
<laughs> อัลไซเมอร์เออ
เออ
โอเคนะ นึกคำคำพูดนี้ได้ไหมที่เขาเคยบอกว่า ถ้าสมมุติว่าผมชนะการเลือกตั้ง แล้วประเทศไทยต้องนองเลือดเนี่ย ผมขอยอมแพ้ดีกว่า
อืม
วันดีคืนดีลืมไปแล้ว ว่าเคยพูดอย่างนั้นอ่ะ บอกว่าผมจะยุบสภาก็ต่อเมื่อประเทศชาติสงบ เรื่องคุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ยเยอะนะ อย่างช่วงที่มีการสมัยที่เขาเป็นฝ่ายค้านอย่างเงี้ย เขาเคยพูดอะไรอะไรไปเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมอย่างเงี้ย อย่างคนตายสักหนึ่งคนหรือฟังเสียงอะไรของเขาเนี่ยเยอะอะแต่ไม่เคยที่จะจำอะไรได้เลย
อืม
หรืออย่างเรื่องนี้เป็นต้นเนี่ย อย่างกลุ่มพันธมิตรเขามีการเรียกร้องสามข้ออย่างที่บอกใช่ไหม ไปถามคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าถ้าทำตามทั้งสามข้อเนี่ย สงสัยประเทศไทยลำบากแล้ว เพราะโอกาสที่จะเสียหายมีสูง การจะมาสู้รบกันเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกัน อาจจะต้องเข้าสู่ภาวะสงครามกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ย ให้มาเป็นประโยชน์ต่อพวกใดพวกหนึ่ง หรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ส่วนตัวก็เห็นแล้วค่ะว่า ถ้ามีเหตุผลหรือว่าข้อมูลที่จะแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยก็ยินดีแต่ในความรับผิดชอบของทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะ เห็นว่าถ้าไปทำตามข้อเสนอแนะของทางกลุ่มพันธมิตรเนี่ย สงสัยจะไม่ไหว อย่างกัมพูชาจะสามารถเดินหน้าแผนบริหารพื้นที่มรดกโลกได้ทันที เพราะไม่มีใครไปค้าน เพราะว่าไทยเนี่ยไปถอนตัว อันนี้เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองบอกว่าหากข้อตกลงปี สี่สาม หรือว่า เอ็ม โอ ยู ถูกยกเลิกไปเนี่ย สภาพที่ตกลงกันไว้ที่บอกว่าเป็นตัวยันอยู่นะว่าเขตแดนต่างๆ ยังไม่ตกลงกันเนี่ย ก็จะถูกลบล้างไปด้วย อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าการชุมนุมครั้งนี้หนึ่งในนั้นน่ะก็มีเรื่องการยกเลิกยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็เลยบอกไงว่าถ้ายกเลิกเนี่ยเขตไหนที่มันยังไม่ลงตัวยังไม่รู้เรื่องกัน เคยตกลงกันเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะถูกลบล้างกันไปหมดเลย มันไม่ได้ อีกประเด็นหนึ่งข้อสามเนี่ยบอกว่า ปัญหาเรื่องพฤตินัยเรื่องของการครอบครองเนี่ยนะคะ ปัญหาอะไรเนี่ยต่างๆมันก็จะวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นเลยอยากจะบอกว่าตัดสินใจอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะรักษาประโยชน์ของประเทศรักษาดินแดนประโยชน์ของประชาชนรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ของประเทศเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเจตนาอื่นเห็นไม่ตรงกันอ่ะก็มาว่ากันอย่างเรื่องของสระน้ำอย่างเงี้ยบอกว่า ยู เอ็น ยืนยันได้ใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ายังไงเนี่ยเอาข้อมูลมาแชร์กันก็ได้เอามาบอกผมก็ได้จะว่าไปเนี่ยไม่น่าเอาคุณกสิณเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรอก เอาใครก็ได้ในกลุ่มพันธมิตรนี่แหละ เอามาเป็นกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยน่าจะดีนะท่าทางจะสามารถรู้เรื่องเขตแดนอะไรเนี่ยจะดีกว่าหรือเปล่า
เอ้าเขารู้เรื่องนะครับเพราะว่า
อืม
ไปดีเบตกับคุณอภิสิทธิ์หลายเวทีเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ถ้าอ่านหนังสือน้อยเนี่ยลำบากนะครับน้ำลายเหนียวนะสู้เขาลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเขาค้นพบแล้วว่า เรื่องเดียวที่ทำให้เขาสู้ได้
อืม
เรื่องเดียวที่จะพอทำให้เขาได้มีที่ยืนบนเวทีการต่อสู้เรียกร้องทางการเมือง จะไปร้องประชาธิปไตยก็ไม่ได้ครับเพราะเสื้อเหลืองออกมาจะได้เซทะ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 ไปหากองทัพเรียกกองทัพออกมาทำการปฏิวัติรัฐประหารตลอดเวลา แล้ว
อืม
คุณอภิสิทธิ์เองในพรรคแกก็ลำบากนะจะให้ใครมาดูเรื่องงานต่างประเทศสามกรณีซ้อนๆเนี่ย
ค่ะ
คุณพนิษฐ์เนี่ยก็ไปติดคุกถูกไหมฮะ
อ่าเปรซอ
คุณสาคร
เกี่ยวข้อง
ตอนหลังแกบอกว่าแกไม่เกี่ยวข้องไม่ได้แล้วครับเพราะนามสกุลแกเกี่ยวข้อง
<laughs>
แล้วเป็นเจ้าของรีสอร์ททำธุรกิจท่องเที่ยวมีสินทรัพย์เป็นแปดร้อยกว่าล้าน
อุ้ย แปดร้อยกว่าล้านอ่ะเออ
แต่ว่าไปเผลอหยิบเอากระเป๋าใบเล็กเข้ามา ตอนแรกคิดว่าเขาให้ตอนหลังมาพูดใหม่บอกว่าเอ้าก็เขาไม่ยิงสแกนบาร์โค้ดผมก็เดินออกมาสินี่แกเป็นคนซื่อนะฮะแกเดินออกมาแต่ตำรวจรปภไปจับแกสิฮะ
อืม ค่ะ อืม
เคลียร์กันใหญ่คุณพิเชษฐ์พันธ์พิชาติกุล
อืม
ซึ่งก็เป็นสสกระบี่เหมือนกันนะ
ค่ะ
บอกว่ากรณีของสาครเกี่ยวข้องเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์คนละเรื่องกัน
โอ้
ถ้าผมเป็นคุณสาครเนี่ยผมเคืองนะ
อ่า
ก็ผมทำเพื่อประเทศชาติผมไปดูงานกรรมาธิการยางพาราไปคุณสุภชัยโพสุผมก็ทำเพื่อประเทศชาติเหมือนกันน่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
แล้วผมเข้าเมืองถูกกฎหมายด้วย
เออไม่ลักลอบ
แค่ผมไปหยิบกระเป๋าใบเล็กแค่นี้มาเนี่ยแล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะว่าเขาจะเห็นน่ะผมก็หยิบมาอะไรอย่างงี้ นี่สองคนนะ
อ่ามีอีก
อีกคนหนึ่ง
อ่า
อ้างตัวว่าเป็นรองเลขาคุณกรณ์
โยงคาเฟ่เนี่ยนะ
ไปกินฟรี ร้านอาหารแถวทุ่งสองห้องเนี่ย
เออ ค่ะ
เข้าไปถึงเสร็จปั๊บเรียบร้อยครับไปสั่งกับแก้มมาอย่างหนึ่งซัดเบียร์ไฮเนเก้นไปสิบเอ็ดขวด
อืม อ่าโดนไปเท่าไหร่
ขวดเท่าไหร่ ขวดเท่าไหร่เบียร์ไฮเนเก้น
เบียร์เนเก้นร้อยกว่าไหม
ไม่ถามว่าขนาดไซส์ไหนอ่ะ
<laughs> มันก็คงจะขนาดเดียวเราสิบเอ็ดขวดอ่ะก็คงจะขวดใหญ่นั่นแหละ
ปรากฏว่าซัดไปสิบเอ็ดขวด
อ่า
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
พอเขาจะจ่ายตังค์เสร็จปั๊บแกบอกว่าแกไม่จ่าย
อืม
เขาบอกจ่ายในเถอะแกก็พยายามควานหาเหมือนแกลงไปจากรถตอนแรกแกก็กะจะกินฟรีไงเพราะว่าแจกนามบัตรตลอด
โอ้แจกตั้งแต่ตอนมาเลยใช่ไหม
แจกเด็กรับรถแจกเด็กเสิร์ฟแจกพนักงานกินฟรีกะจะกินฟรีตั้งแต่แรก
เออ
แต่ตอนหลังเขาบอกว่า ให้จ่ายแกก็จ่ายแต่ว่าในกระเป๋าแกมีเจ็ดร้อยห้าสิบไม่พอสิฮะมันพันหกเก้าสิบฮะ
เออทำไงอ่ะ
เขาก็เลยบอกว่าพี่ช่วยไปกดตังค์หน่อยพี่อาจจะพกแต่บัตรเครดิตอาจจะไม่ได้มีเงินสดไปกดหน่อย
อืม
เดินหากันทั้งคืนนะไปได้มาอีกห้าร้อย
อ่า
เขาก็บอกช่วยเดินอีกหน่อยเถอะมี เอ ที เอ็ม อันอื่นไหมเผื่อจะเอามาเพิ่มกันได้
อืม
ไม่แล้ว
อืม
ไม่กดเว้ย
ไม่จ่ายเว้ย
ที่ไหนก็กินฟรีเท่านั้นแหละ นี่เนี่ยมาจ่ายเยอะสุดแล้วเนี่ยไม่จ่าย
เออ
เขาก็บอกว่าเอ้าถ้าถ้าไม่จ่ายไม่ได้นะเรียกตำรวจเรียกเรียกตำรวจเหรอเรียกเรียกตำรวจคือเดินเข้าไป
ขึ้นเลยมา
ไปที่รถเลยครับ เหมือนจะไปเอาปืนน่ะ
อ่า
เหมือนจะไปเอาปืนทางร้านว่าไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายก็ได้เอาเท่านี้เอาเท่านี้ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ยอมครับ
อ่า
ทางร้านก็เลยปิดประตูร้านแล้วก็จะออกหลังร้าน
อ่า
ปรากฏว่านี่บอกว่ากูมีปืนนะยิงนะเดี๋ยวยิงนะ
เออ
ไปไปถีบกระจกเขาอีกนะฮะ
โอ้
จะเอาเข้าไปเอาเรื่องเขาให้ได้
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยนะครับเขาก็โทรเรียกตำรวจมาปรากฏว่าไปถึงที่โรงพักให้เมียเคลียร์
อืม ค่ะ
นี่ยังไม่รู้ว่าเป็นรองเลขาคุณกรณ์จาติกวณิชจริงหรือเปล่าแต่ว่าที่ไปจ้างบริษัทที่ปรึกษาระดับโลกอ่ะมาเขียนแผนการชั่งไข่เป็นกิโลวันนั้นผมไปชลบุรี
ค่ะ
บ้านคุณกุลธิดานี่กุลธิดานี่แอนบายพาส มีผู้ประกอบการขายไข่ผมพูดให้แล้วนะฮะ
ค่ะ
จริงเท็จไงไม่ทราบนะแต่ว่าผมเล่าตามที่เขาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
เขาบอกว่าไข่เนี่ยมันชั่งเป็นกิโลไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะน้ำหนักไข่มันไม่เท่ากันในแต่ละวันไม่เท่ากัน
อืม
เออตอนมันออกมาตอนแรกมันจะหนักครับมันมีความชื้นความอะไรเงี้ย พอเก็บไปสักอาทิตย์หนึ่งปั๊บ
จะเบา
มันจะเบา เดี๋ยวนักวิชาการเรื่องไก่เรื่องไข่เนี่ยต้องช่วยตอบมาด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่เอาเป็นว่า
อ๋อ
จะยังไงก็ตามแต่ มีหลายเรื่องร้อนพุ่งเข้ามาที่คุณอภิสิทธิ์ขนาดวันนี้เขาจัดงานรวมพลังสร้างสรรค์ประเทศไทยอ่ะเขากินเลี้ยงกันไง
อ๋อ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อแผ่นดินก็กินเลี้ยงเหมือนกันจัดแข่งกันซะงั้น
อ้าวเห็นตอนแรกบอก เอส เอ็ม เอส กันไปบอกว่าไม่ให้ไปร่วมนี่ไปเหมือนกันนะ
ไปมีบางส่วนไปปรากฏว่าที่จัดไว้สี่สิบกว่าโต๊ะเนี่ยครับโหรงเหรงเลย
อ๋อ
โอ้ลำบากแล้วคุณผู้ชมนี่เขาบอกว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก
เออ นี่เพื่อนกินยังหายากเลยนะ
ลำบากแล้วพี่สิทธิ์
เออนั่นน่ะสิ
ขนาดเรียกคนมากินด้วยเนี่ยนะครับยังไม่มีใครมากินเลยเอาละฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงประชาชน
ค่ะ
ในประเด็นที่เราตั้งไว้ชวนคิดชวนคุยเมื่อวันศุกร์ครับ
อ่าเมื่อวันศุกร์นะคะเราก็ถามคุณผู้ชมแล้วค่ะว่าแรงไปไหม ถ้าเราจะพูดว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะเป็นรัฐบาลที่คอร์รัปชันมากที่สุดเท่าที่เราเคยมีประเทศไทยกันมาเลยแหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาผ่านทางบริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชมที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หรือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ แปด สาม ม แปด ห้า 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 เพราะฉะนั้นไปฟังเสียงของคุณผู้ชมที่ฝากกันเข้ามาเลยค่ะในช่วงของเสียงประชาชนค่ะ
แรงไหมรัฐบาลนี้คอร์รัปชันที่สุดเท่าที่มีประเทศไทย ไม่แรงหรอกค่ะ แล้วก็เป็นจริงคอร์รัปชันมากที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยขึ้นมา คนจนก็จนลง คนรวยก็รวยขึ้น พวกที่หากินไม่ถูกต้องก็รวยเอารวยเอานะคะชาวรากหญ้าก็จนจนไม่มีจะกินกรอบก็ไม่รู้จะกรอบยังไง แดงนวนครค่ะ
รัฐบาลชุดนี้สิเทพประทาน ตั้งแต่ปลากระป๋องเน่า ข้าวมอดกินเละ เละเทะประมูล กินเปอร์เซ็นต์เช็คช่วยชาติ ผลาญงบโฆษณา นี่แหละตัวเขมือบ โธ่ไอ้เบื้อกเอ๋ย ประเทศจะล่มจมช่างมันเอ๋ย ข้าจะเฉยแล้วทำไม ข้าเนี่ยแหละ ปชป สันสะพานสูง
รัฐบาลนี้ยอมให้มีการคอร์รัปชันมากที่สุดนะคะ ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็ว่าได้ ผลกรรมตกแก่ประชาชนตาดำๆนะคะโดยเฉพาะคนรากหญ้ากับชนชั้นกลาง ชาวบ้านต้องกระเม็ดกระแหม่ชักหน้าไม่ถึงหลังฮะแต่ขณะที่รัฐบาลนี้คอร์รัปชันจนแก้มตุ๋ยพุงปิ้นนะคะ ยุบสภาเถอะหรือว่าลาออกเถอะค่ะ ยอมรับความจริงก่อนที่ภาพลบของรัฐบาลในสายตาของประชาชนจะเลวร้ายไปกว่านี้นะคะ จากเสื้อแดงรามอินทรากรุงเทพสวัสดีค่ะ
รัฐบาลชุดนี้ถือว่าใช้บ่ได้แล้วถ้ามันบ่ดีถ้ามันผูกคอตายโลดสวัสดีครับจากพ่อใหญ่หนวดบ้านนกสนมครับ
ขอบพระคุณครับทุกเสียงที่ฝากไว้ในช่วงเสียงประชาชนนะครับช่วงนี้เรามีคู่มือบริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ในประเด็นที่ถามวันนี้มาตรฐานที่แดงสร้างไว้แบบที่เห็นเนี่ยครับคุณผู้ชม กำลังจะทำให้เหลืองรู้สึกอย่างไร เหลืองลำบากไหมจะถอดใจไหมหรือเป็นกำลังใจครับที่จะปลุกระดมชวนกันมาความจริงรัฐบาลก็ไม่เกรงเกรงเท่าที่ควรครับเหมือนกับจะรู้ว่าคราวก่อนๆที่ทางพันธมิตรมีคนมาเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาช่วยขนมาแต่เที่ยวนี้ไม่ได้ช่วยขนก็คงจะมาได้ไม่สักกี่คนละครับคุณผู้ชม ในขณะที่โอ้ฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยอย่างที่เรียนครับว่าเป็นคาร์นิวัล เป็นเทศกาลที่งดงามครับมีโมโหรีปี่พาทย์จากอยุธยา สี่สิบเก้า ร่วมกับตลาดไทยมาเมื่อวานนี้ มีแบบโคโยตี้มาด้วยคุณกุณธิดา
โอ้
แบบงานมหกรรมเครื่องเสียงมอเตอร์เอ็กซ์โปโอ้จัดกันเต็มฮะ
อ่า ฮะ
มี จักรยานแบบแนว extreme
โอ้
วิวยกล้อมีสเก็ตบอร์ดโอ้โหสารพัดสารพันต่อไปจะมี
โอ้โห
b-boy มี b-girl มี
เออ
street show ด้วยครับคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวไปดูคู่มือ
โอ้โห
หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ครับ
สมัครสมาชิกรายการที่นี่ MVTV5 กดหนึ่งฟังข้อมูลกิจกรรมของทางรายการกดสองฝากเสียงของคุณในช่วงเสียงประชาชนกดสามฟังอนุสรณ์มองการเมืองรายสัปดาห์กดสี่ฟังสรรหามาเล่ากดห้า
ค่ะคุณผู้ชมคิดว่ามาตรฐานที่แดงสร้างเอาไว้ขนาดนี้เนี่ยกำลังจะทำให้คนเสื้อเหลืองเนี่ย เป็นยังไงคะแบบท้อแท้รันทด หรืออาจจะฮึกเหิมมีกำลังใจขึ้นมาเพื่อที่จะเอาอย่างคนเสื้อแดงกันบ้าง มองเป็นมุมไหนเห็นอย่างไร สามารถกดฝากเสียงนะ โดยกดไปยังหมายเลขสามแล้วก็แสดงความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้ทันทีค่ะ ส่วนหมายเลขสี่เราก็จะมีมุมมองทางการเมืองของคุณอนุสรณ์กับอนุสรณ์มองการเมืองรายสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องอะไรคะ
กดสี่น่าสนใจ ความอ่อนด้อยของใครบางคนเออกดสี่ใครอ่อนใครด้อย ใครติงต้องใครสติแตกใครกูไม่รู้เพราะกูไม่รู้จะพูดอะไร กดไปฟังเมนูที่สี่ครับความอ่อนด้อยของใครบางคน
อ่า
ส่วนกฎห้าสรรหามาเล่าเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากชื่อเรื่องสั้นๆว่าเสื่อมครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
เอาละเดี๋ยวเราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าสนทนาพร้อมแขกรับเชิญครับ